อ่ะสวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ เห็นสั่งปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังอยู่นี่ว่ามันเพิ่นเฮ็ดหยังนะครับเพิ่นเฮ็ดคอกไก่เนาะนะครับเป็นเล้าไก่ไก่พันไข่พูนจะย้ายออกมาจากหน้าบ้านนะเพิ่นบ่นี่นะครับเดี๋ยวเหม็นขี้ไก่ว่าซั่นจะย้ายออกมาจากพุ่นนะครับเอามาไว้ทั้งพี่บ่นี่นะครับหมองมันโล่งปลอดโปร่งพี่เนาะนะครับไปพาพี่น้องเขาเบิ่งอันตัวนี้นะเป็นสะพานเด้อนะ <laughs> สะพานข้ามพุ่นนะครับอ่ะพาพี่น้องมารีวิวคอกไก่ไปนะครับ เป็นเล้าไก่พันไข่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นเล้าไก่พันไข่อ่ะนี่ทางในนี่เป็นจังซี่นะครับ <coughs> อ่ะมันจะมีร่างอาหารมาเนี่ยนะครับ จะเป็นรางใส่อาหารเทลงใส่นี่เลยนะครับเทลงใส่นี่มันก็จะกินอยู่นี่นะมันจะกินอยู่นี่ส่วนน้ำก็คงจะตั้งต่างหาก เทพื้น เทหยาบๆเพื่อเอาเอาแกบเขามาปูอ่ะมาว่ามันดีก็เฮือนเศร้าทุ่งไปแล้วเนี่ย <laughs> คอกไก่เนาะกันลมพร้อมมันจะลมโกก ฝนสาดนะครับ มันก็จะได้มาลบนะนะแต่อากาศบางท่านบอกว่าอาจจะร้อนนะอ่ะเอามาใส่ตัวนี้บัดนี้มันมีฉนวนกันร้อนครับพี่น้องใส่ฉนวนกันร้อนพร้อมบ่ให้ไอร้อนลงมาได้ยินคาดว่าสิมีการติดพัดลมนำมาใช่นี่นะครับ เป็นเล้าไก่คอกไก่ไก่พันไข่นะครับนะครับ แต่คอกนี่น่าจะบรรจุได้ประมาณจักอ่าแต่ละล็อกนะครับพี่น้องล็อกนี่น่าจะบรรจุได้ประมาณจักสามร้อยตัวเนาะโอ้ยประมาณสามร้อยตัวร้อยห้าสิบตัวนะครับ เบิดสองล็อกนี่ก็คงประมาณสามร้อยนะครับ เป็นไก่สามร้อยตัวกับพอดีเบิ้งพอดีแง่งพอดีดูแลนะครับนะขอเข้าไปเบิ้งตัวนี้นี่ล็อกที่สองนะนะครับ เป็นล็อกที่สองนะครับคงจะเลี้ยงอยู่ประมาณสามร้อยนะครับ เป็นไก่พันไข่มีแต่แกงกันหมูกันม้าเรียบร้อยนะครับอ่ะรีวิวพี่น้องเบิ่งคอกไก่ยังมีรางอาหาร ตัวนี้จะเป็นรางอาหาร เขามาเขามาเทลงนี่เลย เทตัวเราใส่นี่มันก็จะกินกันอยู่นี่นะครับสำหรับขี่มันก็คงจะกวดออกมาข้างหน้าแล้วให้เป็นปุ๋ยต่อไปเนาะเทพื้นแล้วจะเอาแกบเขามาใส่นะครับเดี๋ยวย่างเบิ่งรอบๆจักหน่อยเป็นเล้าไก่พันไข่นะครับเฮ็ดแบบมาตรฐานเลยบัดนี้ไก่สามร้อยสี่ร้อยน่าจะได้อยู่แล้วเนาะนะครับอืมอ่ะสร้างถึงเลี้ยวยังบ่ทันเก็บเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ฮะย่างเบิ่งอ่ะเตรียมแกบมาไว้แน่แล้วนะครับ จะเอาแกบเข้าปูพื้นเนาะเพราะว่าเนี่ยนั่นอากาศหนาวพี่ทั้งหลังพี่น้องเป็นเล้าไก่นะครับยามฝนยามหนาวเขาก็จะมีผ้าใบกันเนาะโอ้เฮ็ดคักอยู่พี่น้องนะครับ ดีก็เฮือนเศร้าทุ่งยังวะ <laughs> เป็นเล้าไก่พันไข่ เป็น แอมสังกะสีเรียบร้อยนะครับ แต่ยามฮ้อนเขาจะมาเบิ่งกันอีกทีนึงว่าสิฮ้อนสิ เย็นส่ำใดเขาสิปรับปรุงได้ได้ยินว่าสิติดพัดลมพร้อมพุ่นล่ะ อ่ะพัดลมใส่เพดานหมุนลุ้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 นจังหน่อย อ่ะเป็นการ เลี้ยงไก่ที่ค่อนข้างจะลงทุนนะครับพี่น้อง <coughs> เป็นไก่คุณภาพ ไข่คุณภาพเดี๋ยวนี้บ่พอขายแล้วว่าจะญาติกัน จองกันล่วงหน้าแซวสะสำหรับไข่เนาะ ก็เลย เฮ็ดคอกดีๆมัน เอาแบบมาตรฐาน นี่พี่น้อง กลางคืนก็มีไฟให้สักหน่อย ที่จริงก็ติดไฟให้กลางคืนกินเบิดคืนนี่มีไฟกินเบิดคืนนี่ซุนี่ อ่าได้ขวด ใส่สังเคราะห์แสงอีกแล้วเฮ้ยแม่นเบิดเลย หลายขวดอยู่โอ้นี่ อันนี้ขวดน้ำเขาเจ้าเนาะนี่บ่เอา อ่ะเราคงจะเสร็จเรียบร้อยเนาะ ปัดปัดกวดกวดเคลียร์พื้นที่สักหน่อย นี่ประตู เรียบร้อย โอ้ น้ำเขาเข้าง่ายออกง่าย ขี้ไก่ก็กวดมาพี่เลย ใส่กระสอบไว้ ขายไปซะแล้วใส่ผักไปเนาะ โอเคเนาะสำหรับคอกไก่มารีวิวพี่น้องเบิ่ง สั้นๆ คักขนาด บริเวณก็กว้างขวางเนาะบ่แออัดบ่ ทึบมีการระบายอากาศดีกดกดแก๊สแก๊สก๊าซเกิดที่เกิดขึ้นจากมูลไก่ก็คงจะได้ระบาย แต่ก่อนมันอยู่พูนเนาะอยู่อยู่หน้าบ้านนะพุ่น จะเอาออกเพราะว่าท่านนั้นจะถม บ้านหลังงามๆคอกไก่อยู่หน้าบ้านเหม็นตุ่มๆอยู่บ่เข้าท่าปานใด อ่ะอะไรยับออกมาพี่ละ เอายับออกมาไว้นอกพี่เนาะเล้าไก่พันไข่ อ่ะพี่เนาะ อ่ะบ่เอาไก่มาลงหรือเรียบร้อยแล้วจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องนะครับไก่สิมักบ่ไก่สิชอบบ่หมองจังซี่ นะครับ มันสิไข่ดีบ่สำหรับคอกใหม่เนาะ